คุณผู้ชมครับในช่วงสรรหามาเล่าวันนี้คุณผู้ชมจะต้องอิจฉาผมและก็คุณศิรินาถอย่างแน่นอนเพราะว่าเราอยู่กับทุเรียนที่แบบว่าเป็นผลผลิตนะฮะจากพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับน้ำตกปอยด้วยแล้วก็มีความสวยงามมากๆคุณผู้ชมในพื้นที่ของอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกของเราวันนี้เราอยู่กับสวนหลงรักปอยครับและเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ2ท่านด้วยกันท่านแรกครับคุณวัชรินทร์ราชขวัญเจ้าของสวนหลงรักปอยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็พี่พิมพาราชขวัญครับเจ้าของสวนเช่นเดียวกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไก่พี่เปิ้
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
นี
ล
่
ต้องถามก่อนเลยนะคะว่าปลูกมากี่ปีแล้วคะพี่ทุเรียนเนี่ย
<laughs>
ที่สวนปลูกมาทั้งหมด10 ปีครับ
10 ปีแล้วสายพันธุ์นี่คือสายพันธุ์อะไรลูกใหญ่มากคุณผู้ชมเห็นลูกที่อยู่ในมือคุณภูผาไหม
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
9 โลนะ สายพันธุ์เอามาจากไหนคะ
เป็นสายพันธุ์เอาผมเอามาจาก ชุมพรครับ
โอ้
อ๋อทุเรียน
ชุมพรแยก
ชุมพร
ใต้
ปฐมพร เส้นทางไประนอง
อ
ครับผม
ครับ
ืม
ทุเรียนเราเนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้างที่อยู่ในสวนของเรา
ก็ ที่สวนก็จะมีหมอนทอง
ครับผม
<coughs> พวงมณี
พวงมณีก็มีลูกเล็กๆกันนะฮะ
ใช่แพงด้วย
ใช่พวงมณีนี่จะเป็น ไฮไลท์ของสวน
ครับผม
อืม
เพราะว่าจะเป็นทุเรียนไว้รับแขกที่ ไปเที่ยวที่สวนครับ
นี
ค่ะ
่
แล้วก็จะมีก้านยาว
ครับ
ชะนีไข่
โอ้ก็มีถือว่าเยอะ
ครับ
เยอะนะแต่
เลยนะ อันนี้หมดยังฮะ
ก็มีหลงมีหลิน
โอ้
มีเยอะจริงๆ
ครบเลยไปที่นี่พี่เปิ้ลน้องอ้อมเห็นอันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรคะคุณผู้ชมเคย
ครับ
แปลกๆไม่มีหนามด้วย
เห็นไหมเนี่ย ทุเรียนอะไรคะ
เป็นหมอนทองนั่นแหละค่ะแต่ว่าพี่ไก่อะค่ะเขาแบบว่าทดลองดูว่าถ้าเราเอาหนามออกตั้งแต่ตอนที่มันเล็กๆเนี่ยมันจะโตแล้วก็
อืม
ทานได้ไหมอะค่ะเป็นการทดลองก่อนนะคะ
ค่ะ เป็นการทดลองพี่ไก่การทดลองนี้สรุปว่าผลการวิจัยของพี่เป็นยังไงคะ
เออ <laughs> ต้องเป็นผลการวิจัยเลย
เอ
ก็
อ
ประสบความสำเร็จเพราะ สำหรับคนที่ไปเที่ยวสวนที่จองทุเรียนไว้แล้วก็ไปตัดที่สวนเขาก็จะเป็นไฮไลท์ของสวน
ครับผม
ชอบกัน
เพราะว่าจะมาถ่ายรูปกับทุเรียนไร้หนาม
เอ
ครับ
แล้วรสชาติล่ะพี่
อ
รสชาติก็เหมือนทุเรียนทั่วไปปกติของเราเนี่ยครับ
ก็ยังเป็นหมอนทองอยู่
ยังเป็นหมอนทองอยู่เหมือน
แต่ไร้หนาม
เออเดี๋ยวต้องถามก่อน
ครับ
เออ
ว่าที่สวนของเราสวนหลงรักปอยเนี่ยเอกลักษณ์ของทุเรียนของเราเนี่ยมันมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้างฮะรสชาติหรือว่ายังไง
จะเป็นที่รสชาติครับ
มันยังไงฮะมันดียังไงพี่
อืม
ซึ่ง
ไก่
อยู่ใกล้น้ำตกรสชาติเป็นยังไง
ทุเรียนที่บ้านเราก็คือ เวลาสุก
ครับ
ไส้จะไม่ฉ่ำเพราะว่าอากาศบ้านเราจะแห้งจะแล้งกว่าทางใต้แล้วก็ทางจันทร์
อือฮึ ครับผม
อือหือ
ครับก็คือเอกลักษณ์นะแล้วก็เนื้อจะเนียนถ้าเราตัดทุเรียนแก่เนื้อหนึ่งคือผมย้ำว่าอยากให้ <coughs> ทุกคนช่วยกัน ทำสวนทุเรียน
ครับ
ถ้าตัดเนื้อหนึ่งเมื่อไหร่ก็ ความอร่อยจะ มันเนื้อจะเป็นครีมเหมือน
โอ้ เป็น feel ครีมอ่ะ
เหมือนก้านยาวอะครับ
พี่ไก่พูดแล้วคุณผู้ชม
คุณ มันชิมได้ไหมอันนี้
ก็
ชิมได้ครับ
ถามก่อน <laughs> คุณจบไปแล้วได้สิ
พี่ไก่ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ถามก่อน
เดี๋ยวว่าพี่ไก่เขาเอามาให้คุณชิมได้ขนาดนี้คุณ
ครับ
ก็ต้องชิม
ผู้ชมฮะเนื้อสัมผัสเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นสีเหลืองแบบ
อืม
เหลืองนวลแบบสวยงามจริง
เขามีความครีมมี่ดิฉันทานทุเรียนใต้มาเยอะคุณผู้ชมวันนี้ก็จะลองเพราะว่าพันธุ์มาจากชุมพรใช่ไหมคะต้องชิม
ครับ
ๆอ่ะ มันยังไง
อื้อหื
นี่กัดยังไงก็ยังไม่เจอเม็ดนะแสดงว่าเม็ดเล็กด้วยใช่ไหมพี่ไก่
อ
ครับ
เนื้อครีมมี่มาก
ผมเห็นเนี่ย ในรูปเลยอันนี้ดีไหม
เนียนอร่อยมากคุณ
ดีเลยอ่ะ
หวานฉ่ำชื่นใจแล้วเขามีความแบบ ความครีมมี่อ่ะ
นะมีความครีมครีมเห็นว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยจากที่ผมแอบดูรูปถ่ายก่อนเลยมันอยู่ใกล้กับน้ำตกกลอยด้วย
อร่อยมากอืม
ครับ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาแบบชมสวนไปเล่นน้ำท้ายสวนด้วยถูกต้องไหมฮะตรงนั้นนี่คือเราพัฒนาให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ
พี่ไก่
ให้สำหรับบุคคลที่เข้ามาเที่ยวสวนแล้วก็มาชมสวนศึกษาสวนซะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อือหือ ครับ
คนที่ทำสวนเหมือนกันก็คือเขาก็จะมาศึกษาที่สวนมาดูงานที่สวนครับ
เหมือนมาดูงานมาดูอะไรแบบนี้อย่างนี้คือพี่ไก่เนี่ยทำสวนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แล้วพี่เปิ้ลเองทำอาชีพอะไรปกติ
อ๋อพี่เป็นนักเทคนิคการแพทย์ค่ะ
อืมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหม
เออแล้วเป็นยังไงอะมาอยู่กับแบบการคือทำงานตรงนั้นด้วยแล้วก็ได้มาเห็นเขาเรียกว่ารูปร่างของการทำให้แบบมันดูกลายเป็นแบบเกษตรกรรมที่แบบดูใหญ่มากๆเพราะนี่คือสวนทุเรียน
ค่ะ อ่าฮะ ใช่
ค่ะคือจริงๆในส่วนของตัวพี่ก็
ครับ
น่าจะเป็นในแนวของ support เขามากกว่าค่ะ
อื
เออ
ม
เพราะว่าเราจะไม่ถนัดทางด้านทำสวน
ครับผม
ก็เขาก็เต็มที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
เนี่ยเหมือนการ
แล้วพอ
support ให้กำลัง
กำลังใจให้ใช่
ใช่
ใจ
ค่ะ
พอทำออกมาแล้วบูมอย่างนี้รู้สึกยัง
ก็
ความรู้สึกยังไงอะ
ไงบ้างพี่เปิ้ล
ภูมิใจค่ะภูมิใจที่เขาแบบทำได้ขนาดนี้ค่ะ
อ่าฮะ
จากที่แบบว่าเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับผมใช้ระยะเวลากี่ปีพี่เปิ้ลที่เราเห็นเป็นแบบตั้งแต่ต้นพันธุ์มาลงเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เริ่มปลูกปี55ค่ะ
ห้าห้า
10 ปี
ค่ะ
10 ปี
โอ้ 10 ปีนะ
10 ปี
ค่ะ
แล้วผลผลิตคือเป็นกองพูนอย่างนี้เลยนะคุณผู้ช่ม
กี่ ใช
ครับ
ผลผลิตต่อปีประมาณกี่ตันคะพี่ไก่
ก็ ปีที่แล้วผมได้อยู่ประมาณ7 ตันกว่าแต่ว่า
ครับ
7,000 โล
มาปีนี้ก็ยอด ตั้งใจไว้ที่15 ตันแต่ว่า พอตัดรวมเบ็ดเสร็จน้ำหนักทั้งสวนแล้วได้ประมาณ20 ตันต้น
โอ้โหก็เยอะนะคะพี่
โห
ๆครับ
ทุเรียนเคยนับจำนวนต้นไหมคะกี่ไร่กี่ต้น
ก็จริงๆแล้วผมจะปลูกประมาณ4เมตร50คูณ9 เมตร
อือหือ
เป็นตามหมากฮอต
ค่ะ
ครับก็จะได้เฉลี่ยแล้วต่อไร่ก็40ต้นต่อไร่
โอ
ครับ
อืม้เยอะนะ
แต่ว่าถ้าบริหารจัดการดีๆเหมือนทางใต้ทางจันทร์ก็เขาจะปลูกประมาณ16ต้น
ครับ
ต่อไร่ครับ16ถึง20ต้นต่อไร่
อืม
โอ
ค่ะแล้วเราเริ่มทำแบบอินทรีย์เข้ามาบ้างหรือยังคะพี่
้
ก็ตอนนี้ทำอินทรีย์ อยู่ครับ
อื
อืม
ม
มันต้องดีมากแน่ๆเนาะ
ดีมากคุณดิฉันชิมแล้วดีมากจริง
คือเมื่อกี้เราแอบแซวกันก่อนเข้ารายการนี่พี่เอ๋ยมาอยู่ในรายการกับเราด้วยนะต้องบอกอย่างนี้ว่า
ๆค่ะ <laughs> พี่เอ๋ยมาแล้ว
ต้องบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวพี่ไก่เองเนี่ยก็นอกเหนือจากขายที่สวนแล้วก็มีการมาส่งด้วยถูกต้องไหม
ค่ะ มี Delivery ด้วยเหรอ
ครับ
เออมี Delivery ด้วยนะบาง
คะพี่ไก่
มีครับ
คนแบบซื้ออย่างเงี้ยคุณ
เล่าให้ฟังหน่อยยังไง
เออเล่าให้ฟังหน่อยทำไมเราถึงต้องแบบบริการเขาขนาดนี้
เพราะจริงๆก็คือเราอยาก <coughs> ทำทุเรียนที่อร่อยเนาะให้สำหรับคนที่คอเดียวกัน
ครับ
อ่
อ
ครับ
ื
า
ม
<coughs> เพราะที่ทำสวนก็คือที่แรกก็คือว่า ก็ทำ ข้าวโพดมั่งมันมั่งอะไรมั่งก็คือ
ครับ
<coughs> พอช่วงนั้นก็คือคุยปรึกษากับแฟนมันทำแล้วมันไม่ค่อยได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ
อ่าผลกำไรมันก็น้อย
อืม
ใช่แล้วเราก็บางทีก็
ด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
<coughs> บางทีไปเที่ยวจันทร์เงี้ยไปเที่ยว
สวนทุเรียน
ครับ
ระยอง ก็ไปเจอ สวนทุเรียน
อือหือ
ก็นึกเพราะเราคนคอทุเรียนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แฟนก็คอทุเรียน
อือหือ
ก็เลย ตั้งใจปลูก
เริ่มต้นจากความชอบ
อ่าฮะ
ครับหมอนทองก็คือจริงๆแล้วคือจะปลูกไว้ทานกันเองแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีผลผลิต
เริ่มต้นจากความรัก
ทานกันเองไม่น่าหมดคุณผู้ชมดูรูปฮะคุณผู้ชมรูปคือกองอันนี้คือการตัดทีเดียว
เยอะมาก กองเลยค่ะ
ครับ
อย่างนี้ป่ะฮะแล้วก็เอามาจำหน่ายอันนี้คือปกติแล้วเราจำหน่ายอยู่ในพื้นที่ตรงไหนครับที่เราเอามาแบบ
พื้นที่ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ค้าของตลาด ร่วมใจพิษณุโลกที่มารับไป
ครับ โอ
จะมารับที่
ก็จะมีข้างในนั้นจะมี3เจ้า
้ ครับ
อืมถ้าคุณผู้ชมสน
ก็คือผมจะติดโลโก้ให้ทั้งหมด
อ๋อถ้าสนใจอยากจะไปซื้อเราไม่ใช่แม่ค้าอย่างเงี้ยสามารถไปซื้อปลีกได้ไหมคะ
อือฮึ ใช่
ได้ครับก็ไปได้ที่สวนแล้วก็สั่งจองได้
อ่าฮะ
ราคาบอกนิดนึง
ราคาก็ที่สวนจะขายอยู่ประมาณ130ถึง150 บาท
โอ
อื
แล้วแต่
้
ม
ทรงของทุเรียน
ค่ะ
ดีมากนะ
แล้ว
ครับ
ผมว่าดีมาก
เราเน้นคุณภาพในการตัดยังไงบ้างเล่าให้คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เชื่อมั่นเพราะว่ากลัวโดนทุเรียนอ่อน
คือ
เออทุเรียนอ่อนหลายคนกลัว
ครับ
อืม
มากเรื่องนี้
ที่สวนก็จะตัดเป็นทุเรียนแก่จัดเนื้อหนึ่งก็ไม่เกิน3
ครับ
คืนสุก ไม่ต้องทำ คนส่วนใหญ่ก็คือกลัวจะบ้ายาถูกไหมฮะแต่ว่าที่สวนก็คือไม่มี
ใช่ อืม
ครับคือตัด
เนี่ย
แก
3 คืนสุก
แล้วเมื่อกี้พี่ไก่แบบแค่คออย่างเงี้ยคุณรู้เลยว่าอันเนี้ยกินวันไหนอันนี้อีกวันไหนอย่างเงี้ย
พูดถึงเรื่องเคาะพี่ไก่ น้องอ้อมมีปัญหามากเวลาไปซื้อทุเรียนแม่ค้าเขาเคาะสุกละอะไรเงี้ยเขารู้ได้ไงพี่ไก่เขา
<laughs> เขารู้ได้ไงเขาฟังจากเสียงอะไร
เคาะยังไงเขาฟัง
เสียง
อ่ะพี่ไก่
ยังไง
มันจะหลวมๆนิดนึงครับเพราะว่าก็คือแต่ว่า <coughs> ถ้าเวลาเราไปซื้อทุเรียนคือสังเกตว่าขอดูร่องพูตัวเนี้ย
อ่าฮะ
ให้มันเป็นสีนวลๆโคนเปลือกแต่ถ้าร่องพูสด
ครับ อือหือ
อันนี้อาจจะเป็นทุเรียนเนื้อสอง
อ๋
อ๋อ
เนื้อสองก็คือเกรดประมาณเกรดเนื้อแป้งประมาณ
อ
70%
เนี่ย
อืมมันจะไม่หวานเหมือนของพี่ของพี่หวานชื่นใจมาก
เขามีแบบเนื้อหนึ่งเนื้อสองแบบไล่เกรดลงไปอย่างนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ มี2บวก
แล้วอย่างนี้พี่ไก่เราตัดเนี่ยคือปีหนึ่งอ่ะเราได้ทานตลอดทั้งปีไหมหรือได้แค่ช่วงนี้เท่านั้น
มี1 ลบมี จะเป็นช่วงประมาณ เมษาถึงกรกฎา
เมษาถึงกรกฎาเท่านั้น
อันนี้เป็นช่วงล็อตสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
ล็อตสุดท้ายแล้วครับอันนี้
กรกฎาคมคุณผู้ชมถ้าสนใจรีบเลย
ครับอันนี้ก็คือแขวนไว้เพื่อมา รายการโดย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
โอ
ครับ
้ยไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมฮะแบบต้องบอกว่านี่คือความว้าวมากๆเพราะดูดีลูกแต่ละลูกเนี่ยไม่ใช่แค่2-3
ขอบคุณมากน่ารักมาก
โลแน่นอนอันนี้คืออย่างนี้คือลูกนี้ประมาณกี่โลอะพี่ไก่
คือใหญ่มาก แล้วเนื้อคืออร่อยจริง
ก็ประมาณ8 โลครับแต่ว่าลูกนี้ก็ประมาณ 9โล
8 โลอะคุณ อันนี้9โลอะผมเห็น
คุณภูผาเหมือน
ครับ
แล้วแบบ
ยกเวทเลยนะอ่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้พี่ไก่กับพี่เปิ้ลนะคะบอกช่องทางในการติดต่อหน่อยว่าติดต่อที่ไหนบ้างเพราะยังคงมีทุเรียนเหลือบ้างใช่ไหมคะ
จริงๆฝากดีกว่า
ครับ
คุณลูกค้าจะได้ไปซื้อกันเชิญค่ะ
ครับก็
คุณภูผาระวังนะ
ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 065 204 5509 ครับ กับ
เบอร์นี้เลย
06 086 32 33 221 ครับ
ครับผม
พี่เปิ้ลเชิญชวนหน่อย
ให้ไปเที่ยวสวนให้ไปเที่ยวสวน
อ่า
ค่ะก็ ถ้าช่วงนี้นะคะสวนมันก็จะเริ่มตัดทุเรียนไปเยอะแล้วอะค่ะ ก็ยังเข้าไปเที่ยวได้อยู่เพราะว่าเราก็มีน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้ำน่าจะเริ่มขุ่นใช่ไหมคะช่วงนี้
เพราะช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีขุ่นนิดนึงครับแต่
ฝนตกใช
หน้า
่
ว่าถ้าเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวก็คือประมาณเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาถึงเม่ษาครับ
ฝน นี ก็ไปท่องเที่ยวกันได้ก็จะเห็นแบบเป็นต้นทุเรียนอยู่เขาก็จะเริ่มแบบทำขึ้นมาใหม่
ใช่แต่ไม่มีลูก
ครับ
มันก็จะออกผลผลิตในช่วงเดือนเมษาในปีหน้านะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ไก่
มากๆมี
ค่
ขอบคุณพี่
ครับ
เพจหรือ
ะ
เปิ้ล
ว่ามี Facebook ไหมฮะให้คุณ
สวัสดีค่ะ
ก็จะเป็น
ผู้ชมได้เข้าไปติดตามกัน
ของผมก็จะเป็นของ Facebook ก็ หลงรักปอยเลยครับ
พิมพ์ว่าหลงรักปอยเป็นภาษาไทยเลย
ครับใช่ครับ
สะกดแบบนี้เลย
ก็จะเจอเลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็Google ไอ้ ของ YouTube ครับ YouTube ก็จะเป็น
ค่ะ
หลงรักปอยพิษณุโลก
นี่คุณผู้ชมเผื่อใครแบบวางแผนว่าอยากจะขายทุเรียนในปีหน้าอะไรแบบนี้สามารถสั่งจองได้ล่วงหน้าเลย
พิมพ์กันง่ายๆค่ะ อือหือ
ครับ
แล้วก็ไปรับที่สวนได้เลย
ครับเดี๋ยวผมขอฝากนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่ค่ะและสำหรับวันนี้ ใช่ค่ะ
ได้เลยครับ
ว่า <coughs> จริงๆอยาก เชิญชวนชาวสวน มาทำทุเรียนแก่
อืม
ครับ
ได้มีคุณภาพ
ใช่
นะคะอย่าตัดทุเรียนอ่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกพี่สาวคนสวยของเราพี่เอ๋ยนะคะที่
ครับ
น่าแนะนำดีๆมาด้วย
แนะนำเกษตรกรนะคะมาในรายการของเราวันนี้เพิ่มช่องทางในการขายให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนั่นเองนะคะสู้ๆค่ะผลิตสินค้าดีมีคุณภาพนะคะยังไงก็ต้องสร้างความประทับใจให้กับผู้บริโภคได้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ